ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปลองทำงานกับ Instacart ดูนะครับผมเลมอนก่อนนะครับผมไปซื้อเลมอนก่อนนะครับโอเคเขาจะเอาอะไรครับไก่นะครับเอาสะโพกไก่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราออกเดินทางไปบ้านลูกค้ากันเลยครับผม สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ olengoliang นั่นเองนะครับในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับที่มีโรคโควิดระบาดนะครับผู้คนส่วนมากนะครับไม่ยอมที่จะออกมาซื้อของกินของใช้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งเขาจะใช้บริการของแอปพลิเคชันชื่อหนึ่งที่ชื่อว่า Instacart นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปลองทำงานกับ Instacart ดูนะครับผมก็คือการซื้อของหรือช้อปปิ้งแทนลูกค้านั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าเราจะต้องทำงานแบบไหนทำอย่างไรและเราจะได้เงินประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับไปดูกันเลยครับไป ซึ่งแอปพลิเคชันนะครับสำหรับคนที่ไปซื้อของแทนนะครับผมก็คือชื่อว่า Shopper นั่นเองนะฮะก็จะเป็นรูปกระเป๋าสีเขียวแล้วตรงกลางจะเหมือนจะเป็นรูปแครอทสีขาวๆนั่นเองนะครับเอาละครับมาถึงเราก็กดช้อปปิ้งเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปช้อปปิ้งกันแล้วนะครับซึ่งอันนี้เขามีเวลากำหนดด้วยนะครับผมเขาจะให้เราซื้อภายในเวลาห้าสิบนาทีนะครับซึ่งวันนี้นะครับของที่เราต้องซื้อนะครับมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดรายการนะครับโหมีหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำไก่ซอสขนมขบเคี้ยวชีสผักนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับที่ในลูกค้าต้องการให้เราซื้อนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม ถึงแล้วนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราจะมาซื้อนะครับชื่อว่า Aldi นะครับผม เอ แอล ดี ไอ นะฮะมีของขายมากมายเลยนะครับของกินของใช้ในนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับที่นี่นะฮะ รถเข็นที่ Aldi นี่คือจะพิสดารนะครับผมก็คือเราจะต้องใช้เหรียญยี่สิบห้าเซนต์นะครับใส่นะครับเพื่อที่จะเหมือนเป็นการยืมนะครับปึ๊บ อ่ะมันถึงจะหลุดออกมาครับ เป็นการเช่านะครับ ยี่สิบห้าเซนต์ โอเคครับ ได้มาแล้วนะครับยี่สิบห้าเซนต์แล้วก็เข้าไปเลย โอเคเรามาถึงแล้วครับข้างในเดี๋ยวดูกันนะว่าเราจะซื้ออะไรบ้างวันนี้ Aldi ก็คล้ายๆแมคโครบ้านเรานะครับซื้อมันเยอะๆนะครับก็ราคาถูกมากเลยนะครับที่นี่ อย่างแรกเดี๋ยวเราไปซื้อเลมอนก่อนนะครับผมไปซื้อเลมอนก่อนนะครับ โอเคครับเราเจอแล้วนะเลมอน เราก็หยิบมาเลยนะครับ หยิบมา แล้วเราก็ต้องสแกนนะฮะกดเข้าที่เลมอน form item อู้ แต่ก็จบเลยครับไม่ต้องไม่ต้องสแกนนะ แล้วก็กล้วยนะครับผมอีกหนึ่งอันนะครับ กล้วย เออ จบครับกล้วยอันหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งกล้วยทั้งเลมอนต่อไปก็จะเป็นมะเขือเทศนะครับเดี๋ยวไปหามะเขือเทศก่อน โอเคเราก็ได้มันแล้วนะครับมันเหลืองกับมันแดงนะครับผมอย่างละถุงนะครับแล้วก็กดว่าเราเจอแล้วนะครับกดไปเรียบร้อยนะครับมะเขือเทศสองลูกนะครับเรียบร้อยแล้วได้มาแล้วนะฮะกดไป เทศสองลูกโอเค ต่อไปตามหาแตงกวาอันนี้คือขนาดแตงกวาฝรั่งนะครับผมดูขนาดครับผม เทียบกับบ้านเราไม่ได้แล้วบ้านเราเล็กนิดเดียวดูของฝรั่ง โอ้โห ใหญ่ยาว ต่อไปก็เป็นชีสนะครับผมชีส provolone ชีสนะฮะนี่เจอแล้วนะครับผมแผนกชีส แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเรื่องซอสนะครับผมนะซอส Worcester นะครับเรียบร้อย โอเคครับผมแล้วก็มีเบียร์นะครับที่เราจะต้องซื้อด้วยนะครับ อืม อืมสแกนก่อน สแกนใต้ล่างเลยนะครับ เจอแล้วนะครับผมดูครับ find item นะครับผม แล้วเราก็กดหาบาร์โค้ดเหมือนเดิมนะครับ บาร์โค้ดอยู่ไหน ฮัลโหล อยู่นี่หรือเปล่าเห็นไหมเรียบร้อยครับผมจบหนึ่งชิ้นครับ แล้วก็มาโซนเนื้อไก่แล้วนะครับผมดู ของแทบจะหมด shelf แล้วครับเพราะว่าตอนนี้เย็นแล้วนะครับผมของน้อยมากเหลือแค่นี้เองโอเคเขาจะเอาอะไรครับไก่นะครับเอาสะโพกไก่นะครับสะโพกไก่โอเคเดี๋ยวหาก่อนนะว่ามีไหม Chicken thin นะฮะ Chicken thin น่าจะอันนี้นะครับ น่าจะอันนี้นะน่าจะอันนี้ เรียบร้อยแล้วครับเจออันนี้แล้ว โอเคครับไปกันต่อเลย มีอะไรต้องซื้ออีกต่อวันนี้ลืมเลยครับผม ไส้กรอก ฮึบ ฮึบ อย่างหนัก เจนเจอรีน นะครับข้อเสียนะครับต้องยกของหนักได้นะครับ เป็นผู้หญิงก็ต้องยกของหนักได้นะครับก็จะเป็นน้ำกล่องใหญ่น้ำ หรือเบียร์อะไรต้องยกให้ได้นะครับ สำหรับของชิ้นใหญ่ๆนั่นเองนะฮะสำหรับการทำงานให้กับทีมสาขานะครับ อันนี้อีกห้าแพ็คห้าแพ็คเลยนะ ห้าแพ็ค
One หนึ่ง สอง สาม ฮะเฮ้ย ลงมาได้ไง สี่ ห้า อุ้ยเหนื่อย
สำหรับข้อดีของการทำอาชีพนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับเป็นนายตัวเองครับผมเพราะว่าเราสามารถที่จะตื่นกี่โมงมาทำงานนี้ก็ได้นะครับงานนี้นะที่ผมสังเกตนะครับจะมีให้ทำทุกวันครับจันทร์ถึงอาทิตย์มีทำทุกวันครับผมไม่ว่าจะเป็นมาซื้อของกินซื้อของใช้อย่างนี้นะครับบางทีเนี่ยอาจจะเป็นของใช้นะครับอย่างเช่นผมเคยไปซื้อแบบที่ชาร์จ iPhone นะครับในเว็บไซต์หนึ่งชิ้นก็มีเหมือนกันนะครับข้อดีเลยนะครับก็คือมีงานทำแน่ๆเจ็ดวันไม่ต้องห่วงครับว่าจะไม่มีงานทำ ข้อดีที่สองก็จะเป็นเรื่องเวลานะครับผมก็คือสามารถทำงานเวลาไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะตื่นเช้ามาเจ็ดโมงหรือจะตื่นสายสิบเอ็ดโมงหรือจะตื่นเย็นมา สามสี่ โมงนะครับผมก็มีงานให้ทำนะครับอันนี้มากกว่าผมพูดเลยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีงานให้ทำทุกช่วงเวลาครับผมแต่ว่าช่วงที่ทำเวลาได้เงินมากที่สุดนะสำหรับผมนะผมคิดว่าตอนเช้าครับเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คนเขาต้องการที่จะเตรียมของไว้สำหรับทำอาหารเช้าอาหารเที่ยงหรืออาหารเย็นนะฮะซึ่งถ้าใครตื่นเช้านะก็จะได้เปรียบนะครับสำหรับอาชีพนี้นะ สำหรับข้อเสียของอาชีพนี้นะครับเท่าที่ผมสังเกตน่าจะเป็นเรื่องของหนักนะครับหรือของเยอะนี่คือข้อเสียนะเพราะบางอย่างนะครับผมบางที่เนี่ยเขาให้เราซื้อแบบของหนักๆอย่างเช่นแบบน้ำ สามสี่ แพ็คหรือบางเจ้ามีทั้งอะไรที่เป็นเป็นน้ำอะไรที่มันหนักๆเนี่ยแล้วถ้าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับในการจะขนย้ายนั่นเองนะฮะนี่คือข้อเสียหนึ่งครับส่วนอีกอันนึงก็คือเรื่องเยอะนะบางทีเนี่ยให้เราซื้อของเป็นร้อยชิ้นก็มีนะครับผมซึ่งอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าเราไหวไหมครับกับการซื้อของเยอะๆในครั้งเดียวเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะตาลายแล้วแล้วก็อาจจะใช้เวลาในการเลือกของนานมากนะครับผมอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียนะเพราะว่ายิ่งของเยอะเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาในการหาของนานซึ่งอาจจะทำให้เราเสียเวลานะครับทำรอบไม่ได้นั่นเองนะฮะ มาคุยกันถึงเรื่องสำคัญนะครับก็คือเรื่องเงินนั่นเองนะฮะสำหรับเงินนะครับอันนี้ขึ้นอยู่แต่กับแบชนะครับหรืองานนะตอนที่คุณรับมาเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าได้เงินเท่าไหร่นะครับจะเป็นทั้งเงินที่ได้จาก Instacart เองหรือเงินที่ได้จากทิปลูกค้าเนี่ยเขาจะบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับก่อนที่รับงานว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับซึ่งที่ผมเคยเห็นมานะครับผมงานที่ผมเคยทำได้มากที่สุดตอนหนึ่งงานเนี่ยประมาณแปดสิบเหรียญนะครับต่อหนึ่งงานนะฮะจำได้ว่าใช้เวลาไปประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงในการทั้งซื้อของแล้วก็นำไปส่งให้ลูกค้านะครับซึ่งก็ค่อนข้างคุ้มนะฮะใช้เวลาสองชั่วโมงทำเงินได้ถึงแปดสิบเหรียญนะฮะก็ตกประมาณ สองพัน สี่ สองพันห้าร้อย บาทนะฮะก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับงานนี้นั่นเองนะฮะซึ่งเงินขนาดนี้บางทีมันอาจจะไม่ได้ได้กันทุกคนนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ย Instacart เนี่ยเงินมันจะได้ตามความง่ายความไกลหรือความยากนะฮะซึ่งมันจะมีเริ่มตั้งแต่เจ็ดเหรียญไปจนถึงแปดสิบเหรียญเป็นต้นไปก็มีนะครับประมาณนี้สำหรับเรื่องเงินนะครับ ตอนนี้นะครับช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะครับผมได้ของทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ช่วงจ่ายตังค์แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งการจ่ายตังค์เนี่ยง่ายๆมากเลยนะครับกดในแอปว่าเราเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ไปต่อแถวแล้วก็ใช้บัตรเครดิตของ Instacart จ่ายได้เลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าง่ายมากๆนะฮะและนี่คือของทั้งหมดที่เราซื้อมาวันนี้นะครับ ดูเต็มตะกร้า ต้องต่อแถวอยู่นะครับตอนนี้ใกล้จะได้จ่ายตังค์แล้วครับ ตอนนี้ก็เอาของใส่ในถุงนะครับผมจะได้ให้ลูกค้าได้อย่างง่ายดายนะครับ มาครับเอาของใส่รถแล้วเอาไปส่งให้ลูกค้ากันดีกว่า ก็เอาของขึ้นรถหมดแล้วนะครับผมต่อไปก็เป็นการนำไปส่งที่บ้านลูกค้าเนี่ยนะครับผมซึ่งเราจะต้องไปส่งถึงสองบ้านนั่นเองครับ สำหรับคำแนะนำของผมนะครับสำหรับคนที่จะทำอาชีพนี้นะครับสำหรับการส่งของให้กับ Instacart นะครับหนึ่งเลยนะครับมือต้องไวครับผมมือไวหมายความว่าคุณต้องกดรับออเดอร์ให้ทันนะครับในแอปพลิเคชันนะครับเพราะว่าตอนที่มันขึ้นมาในแอปพลิเคชันเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเป็นออเดอร์ไหนที่ได้เงินเยอะคนก็จะแย่งกันเยอะเราจะต้องกดให้ทันนะครับอันนี้คือข้อหนึ่งครับมือต้องไวสองครับตาต้องไวด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนเรามาซื้อของในพวกซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านต่างๆนะครับเราจะต้องตาไวจะต้องมองเห็นสินค้าให้ไวนะฮะที่เราจะได้หยิบได้เร็วแล้วก็จะได้ทำเวลาได้ด้วยนะครับไม่เสียเวลาเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราเสียเวลามากนะครับเราก็อาจที่จะต้องใช้เวลาเยอะบางทีมันชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วเรายังซื้อของไม่เสร็จเนี่ยเราก็จะหมดโอกาสในการทำเงินในช่วงเวลาสั้นๆนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำสำหรับผมนั่นเองนะครับมือไวตาไวนะฮะสำหรับการทำอาชีพนี้นะฮะแล้วก็ข้อต่อไปนะครับผมคนที่คิดว่าตัวเองช้อปปิ้งเก่งนะฮะผมขอแนะนำให้ทำอาชีพนี้เลยนะครับเพราะว่าคุณจะรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะฮะขนมปังอยู่ตรงไหนเนื้อไก่ตรงไหนขนมนี้อยู่ตรงไหนนะถ้าคุณมีความสามารถด้านนี้นะผมแนะนำให้ทำอาชีพนี้เลยนะเพราะว่ามันจะทำเงินให้คุณอย่างเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวเชียวนะครับสาวๆคนไหนช้อปปิ้งเก่งๆแนะนำทำอาชีพนี้นะฮะ Instacart ครับโอเคครับเดี๋ยวเราออกเดินทางไปบ้านลูกค้ากันเลยครับผมบ้านนี้ใกล้ใช้เวลาแค่สองนาทีเท่านั้นเองครับผมไปลุย ถึงแล้วลูกค้าแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็เอาของเข้าไปวางไว้ที่หน้าบ้านเลยนะครับผม โอเคครับผมนี่ก็มีเบียร์พวกนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวเอาไปวางไว้หน้าบ้านเขาเลยนะครับ ก็เอามาวางของไว้ข้างหน้านะครับแล้วก็เสร็จเลยนะครับ โอเคจบไปแล้วนะครับผมสำหรับบ้านแรกนะครับเราจะไปบ้านที่สองกันต่อเลยนะฮะก็อีกบ้านหนึ่งนะครับบ้านที่สองนะครับผมเอาน้ำมาวางไว้ข้างหน้าก็จบเลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับสองบ้านนั่นเองนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับผมของงานนะฮะก็จะมีแบบส่งสามบ้านได้ยี่สิบเก้าเหรียญส่งสองบ้านได้ยี่สิบสองเหรียญก็มีนะครับเนี่ยซื้อของสี่สิบเอ็ดชิ้นนะครับซื้อของสามสิบเจ็ดชิ้นก็มีนะฮะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรับงานนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับที่ผมพาเพื่อนๆนะครับไปทำงานกับบริษัท Instacart นั่นเองนะครับผมหรือการช้อปปิ้งให้กับลูกค้านั่นเองนะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับแล้วเห็นแล้วมันเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับช่องผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย